เอาละครับผมก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยเลยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Fzxgamer นะครับท่านผู้ชมก็ในวันนี้นะครับผมเราก็อยู่ในเกม จี ที เอ San ออนไลน์บนมือถือและ พี ซี นะครับสำหรับเซิร์ฟเวอร์ Daylight City นั่นเองนะครับท่านผู้ชมก็สำหรับ อี พี นี้นะครับเราก็มาตามคำสัญญานะครับที่หลายคนแบบว่าเอออยากให้ผมแบบพี่ครับไปตกปลาหน่อยครับอะไรอย่างนี้นะครับผมแบบซื้อเรือไปตกปลาหน่อยครับพี่ก็เดี๋ยววันนี้นะครับเราก็มาจัดให้กันเลยนะครับผมสำหรับการไปตกปลานะครับเห็นเขาบอกว่าได้เงินดีนะครับแบบดีมากเลยนะผมไปถามคนที่แบบเขาทำกันอ่ะเขาบอกว่าได้เงินดีมากนะทุกคนนะก็เดี๋ยวลองดูนะครับว่าจะดีมากน้อยแค่ไหนนะครับเดี๋ยวเราลองไปตกปลากันดูดีกว่านะครับท่านผู้ชมยังไงก็ฝากกดไลค์แล้วก็กด subscribe ผมด้วยละกันนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนั่นเองนะครับผมโอเคก็ช่วงนี้ถ้าหากว่าแบบว่าไม่ค่อยได้ลงคลิปบ่อยเหมือนเมื่อก่อนนะครับก็ต้องขออภัยด้วยเนาะช่วงนี้แบบเรียนหนักนะทุกคนเรียนหนักแล้วก็อะไรหลายๆอย่างนะครับมันทำให้ไม่ค่อยว่างนะครับผมก็เลยแบบนะทำคลิปลงช้าหน่อยก็ต้องขออภัยนะครับทุกคนก็คือสำหรับจุดซื้อเรือนะครับก็จะอยู่ตรงนี้นะครับท่านผู้ชมอ่าสำหรับใครที่ไม่รู้สถานที่ก่อนเราก็ทับ จี พี เอส มาเลยนะครับ จี พี เอส นะครับผมแล้วเราก็เลือกเป็นสถานที่ต่างๆนะครับอ่าแล้วเราก็ทำการนะครับกดมาที่จุดซื้อเรือไปเกาะนะครับกดไปนะครับผมอ่ามันก็จะมีเป็นจุดตรงนี้นะครับนี่เป็นร้านค้าซึ่งถ้าเราดูในแมปนะครับเราก็จะอยู่ตรงนี้นั่นเองนะครับทุกคนที่ชายหาดนั่นเองนะเราก็เดินมาเลยนะครับผมแล้วเราก็กดปุ่ม N นะครับแล้วมันก็จะมีเรือให้เราซื้อนะครับมีทั้งหมดห้าลำนะครับผมอ่าถูกสุดก็จะเป็นลำนี้นะครับ หนึ่งหมื่น บาทเนี่ยนะครับผมเห็นไหมครับอ่าแล้วก็อ่ามันก็จะเก็บปลาเอออันนี้มันแบบมีความจุด้วยนะครับว่าเรือลำหนึ่งเนี่ยเก็บปลาได้กี่ตัวนะครับถูกสุดก็เก็บปลาได้สามสิบนะครับอ่าแพงขึ้นมาหน่อยนะครับเงินเขียว สองหมื่น นะครับเรือลำนี้ก็จะเก็บได้แปดสิบนะแล้วก็อันนี้นะครับเก็บได้หนึ่งร้อยนะครับก็ราคา ห้าหมื่น นะครับอ่าแล้วก็จะเป็นหนึ่งร้อยแปดสิบตัวนะครับเก็บปลาสดได้หนึ่งร้อยแปดสิบตัวก็ราคา แปดหมื่น นะครับท่านผู้ชมแล้วก็อันที่แพงที่สุดนะครับอันนี้เป็นของแคสนะครับอันนี้ไม่ใช่เงินเขียวนะอ่าอันนี้คือเป็นเงินที่เราต้องเติมเข้ามาในเกมนั่นเองนะครับผมก็เก็บปลาสดได้สามร้อยตัวเลยแบบโคตรเยอะนะครับผมบอกเลยนะโอเคนะครับก็ผมได้ซื้อไว้แล้วนะครับผมผมซื้ออันนี้ไว้นะครับผมโทรปิกเนี่ยนะครับซื้อเรือไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ แปดหมื่น นะคือผมแอบไปลองขับมานิดหน่อยแล้วแหละนะท่านผู้ชมคือแบบไปแอบ test มานิดนึงแล้วแหละ <laughs> ท่านผู้ชมโอเคนะเดี๋ยวเรามาซื้อเรืออ่าเราเรียกเรือประมงกันเลยนะครับผมตรงนี้นะที่มันจะเป็นกาลาดเนาะอ่าไม่ใช่ซื้อเรือดิ <laughs> เรียกนะอ่าก็สามารถเรียกได้เลยก็คือเป็นจุดกาลาดเรากดปุ่ม N ปุ๊บมันก็จะมีขึ้นมานะครับเรือของเราเนาะก็เลือกลำนี้แล้วกันนะแล้วกดเรียกไปปุ๊บอ่าเรียบร้อยนะครับผมมันก็จะมาตรงนี้เนาะแล้วเราก็สามารถกดปุ่ม N นะครับแล้วเราก็ไปกันได้เลยนะครับเอาไอ้หนุ่ม <laughs> จะเรียกรถอ่าจะเรียกเรือมาทับกันทำไมล่ะโอเคนะครับผมนี่เรือของเราก็จะเป็นลำนี้นะท่านผู้ชมโอ้โหบอกเลยว่าลำแปดหมื่นนี่แบบโคตรใหญ่นะดูนะเรือโคตรเท่นะท่านผู้ชมก็คือสำหรับใครที่ไม่รู้ว่าเกาะอยู่ที่ไหนนะเราเปิดที่อ่าเป็นแมปนะครับมันจะมีอ่าท่านผู้ชมเห็นปะเอาเอาเอาอะไรเนี่ยเฮ้ยหนุ่มเป็นไรเนี่ย <laughs> คือมันจะมีเป็น mark สีแดงครับเห็นปะ อ่าล่างซ้ายนะที่เป็น map อะครับผมมันจะมีเป็นจุดสีแดงนะครับแล้วก็ขับไปตามจุดนั้นเลยนะครับ ขับออกทะเลไปเลยอะนะครับผมโอเค โอ้เรือแรงมาก <laughs> โอเคครับก็เดี๋ยวเราไปกันเลยเนาะสำหรับเกาะนะครับแล้วเดี๋ยวเราไปลองตกปลากันดูนะครับ อ่า เรือหนุ่มนี่แรงว่ะ โอเคครับผมเรามาถึงกันแล้วนะสำหรับเกาะนะท่านผู้ชมเห็นปะนี่ ผมเลยมีคนมาทำกันเยอะมากนะฮะแล้วก็หาที่จอดเลยแล้วกันนะ เราจะจอดไว้ตรงนี้แล้วกันท่านผู้ชมท่าเรือนะ เป็นงานเป็นการจัดนะโอเคเราก็เดินลงไปเลยนะครับ นี่นะโคตรเฟี้ยวนะ โอเคเราจอดเรือไว้เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วเราก็สามารถนะครับผมเดินมาที่บ้านตรงนี้นะครับผมบ้านผู้เฒ่าเต่าเนี่ย <laughs> นะก็คือเราเรามาที่บนเกาะนะครับมันจะมีจุดอ่าซื้ออุปกรณ์นะครับตกปลานะก็คือกดปุ่ม N เนี่ยเราสามารถซื้อเบ็ดกับเหยื่อได้นะฮะโอเคก็คือเราซื้อเบ็ดมาเลยนะครับผมซื้อมาอ่าพันห้านะครับผมซึ่งจริงๆแล้วผมซื้อมาเรียบร้อยแล้วแหละนะครับแต่ก็จะซื้อใหม่ให้ท่านผู้ชมดูเนาะอ่ะแล้วก็ซื้อเหยื่อมาเลยนะครับผมคือผมเคยมาทำรอบนึงอ่ะเห็นมีน้องเขาบอกว่ามันเก็บได้หนึ่งร้อยแปดสิบนะครับในตัวคือมันสามารถเก็บได้หนึ่งร้อยแปดสิบนะครับอ่าส่วนหนึ่งร้อยแปดสิบเนี่ยถ้าหากว่าใครที่แบบอ่ามีเรือนะครับก็สามารถแบ่งไปเก็บในเรือได้อีกนะฮะอ่าท่านผู้ชมน่าจะเข้าใจนะครับผมก็คือถ้าเราซื้อเราก็ซื้อไปเลยหนึ่งร้อยแปดสิบนะครับเหยื่อนะ นี่ก็จะหมดไปประมาณพันกว่านะครับแล้วแต่ว่าใครจะซื้อเท่าไหร่นะอันนี้อันนี้ไม่ไม่ไม่ซีเรียสนะท่านผู้ชมใครมีตังค์เท่าไหร่ก็ซื้อเท่านั้นนะครับผมเห็นปะเออเนี่ยมันมีมันมีมันมีบอกอยู่นะครับด้านซ้ายมันบอกว่าเหยื่อตกปลานะครับหนึ่งร้อยแปดสิบทับหนึ่งร้อยแปดสิบนะครับ ท่านผู้ชมเข้าใจปะก็คือแบบมันตันแค่หนึ่งร้อยแปดสิบนะครับถ้าเก็บได้สูงสุดอ่ะเออโอเคน่าจะเป็นประมาณนี้นะครับผมซื้อมาให้ตันไปเลยนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราก็มาตกปลากันได้เลยนะครับผมก็คือวิธีการตกนะครับเดี๋ยวขอเก็บ mark นี้ก่อน <laughs> นะคือวิธีการวิธีการตกก็คือมาตรงนี้เลยครับมันจะมีจุดตกปลาอยู่นะครับ เห็นปะ แล้วเราก็เดินไปแล้วก็กดปุ่ม N เลยเนาะเดี๋ยวไปหาที่ว่างๆดีกว่านะครับตรงนี้คนเยอะมากนะนี่รู้สึกเซิร์ฟเพิ่งรีนะตอนเย็นรู้สึกเซิร์ฟเพิ่งรีเหมือนจะเอาระบบอะไรมาสักอย่างหนึ่งนะครับ เกี่ยวกับจกปูนมั้งอะไรสักอย่างนี่นะท่านผู้ชมเออผมก็ไม่มั่นใจเหมือนกันนะใครที่อยู่ในเซิร์ฟก็น่าจะเข้าใจนะคือแอดมินเขาแบบ อ่าดูแลอยู่ตลอดนะครับมีแบบแจ้งอะไรตลอดเนาะโอเคเรากดปุ่ม N นะท่านผู้ชมปึ๊บแล้วกดตกปลานะครับคือมันเป็นการตกแบบ auto นะเอ่อท่านผู้ชมได้เข้าใจก็คือตกปุ๊บเนี่ยเราก็ไปทำอย่างอื่นก็ได้นะครับผมก็คือแบบยืนนิ่งๆนะมันก็ตกให้เราแบบอัตโนมัตินะท่านผู้ชมคือเราแค่กดปุ่ม N แค่ครั้งเดียวนะเราก็รอไปเลยนะครับจนกว่าแบบจะเต็มอะไรอย่างนี้นะท่านผู้ชมคือใครมีเวลาก็แบบมากดฟาร์มเอาไว้เรื่อยๆเลยนะครับก็คือแบบมันได้เงินดีตรงไหนก็คือแบบเงินดีมากเออท่านผู้ชมเห็นมีคนบอกนะแต่เราต้องมาดูนะครับผมว่า ได้ราคาดีหรือเปล่านะครับแต่ผมจะทำไม่เยอะคือผมก็แค่แบบมาทำเป็นตัวอย่างให้ท่านผู้ชมดูนั่นเองนะครับวิธีการตกเนาะก็คือซื้อเบ็ดแค่พันห้านะแล้วเราก็ซื้อเหยื่อมานะครับเหยื่อนี่ไม่จำเป็นไม่ต้องซื้อแบบให้ตันร้อยแปดสิบเลยก็ได้นะครับอืมก็แล้วแต่ท่านผู้ชมว่าจะเอาเท่าไหร่นะแต่ถ้าหากว่าผมแนะนำก็คือตกให้มันตันไปเลยนะครับแล้วไปขายทีเดียวเนาะเนี่ยบ้านมันจะมีบอกอยู่ว่าปลาสดตอนนี้ผมผมมีอยู่สี่สิบแปดทับร้อยแปดสิบแล้วโอเคนะเดี๋ยวเสร็จรอบนี้เราก็จะไปขายกันเลยนะครับ โอเคกดปุ่ม N แล้วก็หยุดตกปลาได้นะครับผมปึ๊บโอเคหยุดตกปลาเรียบร้อยนะครับผม โอเคนะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมสำหรับการตกปลาเนาะ ไปไม่ยากเลยนะครับทุกคนก็เดี๋ยวเราไปเอาเรือมาเก็บอ่ะเดี๋ยวเราลองเก็บก่อนดีกว่านะครับทุกคนว่าเรามีเรือเนี่ยเราสามารถเรียกเรือแล้วก็ลองมาเก็บดูนะว่าเก็บยังไง อ่าน้องก็บอกว่ากดปุ่ม N เพื่อเก็บนะเดี๋ยวลองดูก่อนนะครับ กดเรียกเรือของเรามาตามนี้นะครับผมโอเค แล้วเราก็กดปุ่ม N เดี๋ยวนะ อ่าน้องก็บอกว่าไม่ใช่อย่างนี้สิ เราเราต้องลงลงเรือก่อนนะครับลงเรือแล้วกดปุ่ม N ทำไมผมกดไม่ได้ล่ะ มันต้องกดปุ่ม N ใช่ปะนี่ไงเออสามารถเก็บได้นะแล้วทำไมลำนี้เก็บได้ทำไมอีกลำหนึ่งมันเก็บไม่ได้วะ <laughs> อันนี้ผมไม่มั่นใจจริงนะทุกคนคือ คือผมไม่มั่นใจทำไมลำใหญ่ผมกดปุ่ม N แล้วมันไม่ขึ้นอ่ะนะอันนั้นถ้าใครรู้บอกด้วยนะครับผมโอเคสำหรับลำนี้นะครับลำเล็กนะอันนี้หมื่นหนึ่งนะครับลำนี้สามารถกดปุ่ม N เก็บของได้นะครับ อ่าก็สมมุติว่าผมจะเก็บไว้สักสิบตัว นะ ปึ๊บนี่นะครับมันก็จะแบบขึ้นมานะครับผมว่าเก็บได้หนึ่งร้อยทับร้อยแปด ฮะตัวนี้มันเก็บได้แค่ เอ้ยแต่ลำนี้มันเก็บได้แค่ไม่ผมจำได้มันเก็บไปได้แค่สามสิบเองใช่ป่ะแล้วทำไมมันเป็นร้อยแปดสิบวะ <laughs> อันนี้ร้อยแปดสิบนี่มันเป็นเป็นเรือเป็นเรือลำใหญ่นี่หว่าท่านผู้ชม เออ <laughs> สงสัยมันจะผมมีเรือสองลำแล้วมันอาจจะบั๊กหรือเปล่านะครับผมไม่มั่นใจนะ อ่าเพราะอย่างอย่างลำลำอื่นนะครับมันมันจะเก็บได้แค่สามสิบนะ เออคือคือผมซื้อเรือลำใหญ่มาสงสัยมันจะบั๊กมั้งอันนี้ผมไม่มั่นใจจริงๆนะครับแต่พอเราเก็บไปแล้วเราสามารถหยิบมาได้นะเนี่ยผมเก็บไปสิบใช่ป่ะหยิบมาได้กดหยิบเนี่ยเห็นป่ะมันจะเข้ามาในตัวให้เรานะครับก็คือมันจะเป็นผลดีสำหรับคนที่แบบไปตกปลามาแล้วอยากจะเก็บเรือนะครับคือเก็บปลาไว้ในเรือนั่นเองนะครับท่านผู้ชมโอเคนะก็ เดี๋ยวผมจะเอ่อออกจากเกาะแล้วก็ไปขายกันเลยดีกว่านะครับก็คือไปขายในตลาด Economy เหมือนเดิมนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเราเรียกเรือประมงมานะครับโอเคเอาเรือลำใหญ่นี่แหละนะทุกคน แล้วเราก็ไปกันเลยเนาะ โอเคเดี๋ยวสตาร์ทก่อน สตาร์ท โอเคนะครับผม อ่าโอเคเดี๋ยวก่อนไปขอดูบรรยากาศเกาะก่อน นะฮะนี่บรรยากาศในเกาะก็จะเป็นประมาณนี้เลย นะครับบอกเลยว่าคนทำกัน <laughs> โคตรเยอะนะฮะโอเคครับแล้วก็กลับกันเลยดีกว่านะครับท่านผู้ชมแล้วก็ขี่ตรงมาเลยนะครับ โอเคนะครับผม ก็คลิปนี้ก็อาจจะไม่ได้มีอะไรมากนะท่านผู้ชมก็คือเรามาตกปลากันนั่นเองนะครับท่านผู้ชม เออถามว่าทำไมมาไวไปไวเพราะว่าผมได้แบบมาแอบฟาร์มไว้นิดนึงแล้วไงนะครับโอเค นะเราก็ขี่มาจนถึงที่ชายหาดตรงนี้นะครับ แล้วเราก็ทำการไปขายกันเลยนะครับโอเคเดี๋ยวเราเรือจอดตรงนี้แหละนะเผื่อมีคนมาใช้ต่อเนาะ เออนี่เรือลำใหญ่เผื่อคนมาใช้ต่อ <laughs> นะฮะโอเคนะครับผมเราก็ลงเรือมานะ อ่าแล้วเราก็มาเรียกรถเดี๋ยวนะ กาลาดเรียกรถมันอยู่ตรงนี้นี่หว่า มันอยู่ใกล้ๆนะกาลาดเรียกรถมันจะมีอยู่ที่หนึ่งตรงเนี้ยนะครับเราก็วิ่งมาเลยเราก็กดสตาร์ทรถของเราไปได้เลยนะครับผมไป เออแล้วก็รถก็สามารถกดปุ่ม N เก็บได้นะเก็บของต่างๆอ่ะลองดูนี่เห็นปะสามารถกดเก็บของนะครับผมนี่เห็นปะ สามารถเก็บของได้นะครับแต่มันเก็บปลาไม่ได้นะปลาเก็บได้แค่ในบนเรือเท่านั้นนะครับ
A few moments later.
โอเคครับทุกคนเราก็เดินมาเลย นะครับแล้วเราก็มาขายที่ตรงนี้แหละนะครับท่านผู้ชมมันไม่ต้องแพ็คอะไรนะปลาเนี่ยคือเรามาขายที่ตลาดเลยกดปุ่ม N นะครับแล้วก็นี่นะครับผมราคาแปดบาทเรามีห้าสิบชิ้นนะครับก็กดไปเลยฟึบ โอเคเราได้มาห้าร้อยเอ้ยไม่ใช่ห้าร้อย เก้าร้อยบาทนะครับท่านผู้ชมก็โอเคนะทุกคนก็ได้ราคาก็ค่อนข้างแพงเลยนะครับท่านผู้ชมสำหรับปลานะ อ่าก็ถ้าหากว่าใครอยากจะทำก็สามารถทำได้นะครับคลิปนี้ก็สอนไว้เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการตกปลานะครับก็วิธีการมันไม่ได้ยากอะไรเลยนะครับแค่เรามีเรือหรือว่าใครไม่มีก็ไปได้นะแบบเพื่อนมีมีเรืออะไรเงี้ยไปกับเพื่อนก็ได้นะครับแค่ไปที่เกาะแล้วเราก็ตกได้นะครับผมแต่ว่าถ้าหากว่าใครมีเรือเนี่ยมันก็สามารถเก็บปลาได้เยอะขึ้นนะครับซึ่งปลาก็ถามว่าตกนานนานไหมนะครับก็ไม่นานเท่าไหร่นะคือคือแบบมันกดออโต้อะคือเราก็ได้แค่นั่งรอครับท่านผู้ชมก็คือแบบไม่ต้องทำอะไรมากนะเราแค่เปิดแล้วก็นั่งรอนั่งออนไว้นะครับทุกคนโอเคก็คลิปนี้นะครับผมถ้าใครชอบฝากกดไลค์กด subscribe ให้ผมด้วยครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับผม ใครมีอะไรสงสัยก็คอมเมนต์ถามได้หรือว่าใครอยากให้ทำอะไรคอมเมนต์บอกได้เลยนะครับผม